ของครอบครัวนะคะ รับช่วงต่อจากพ่อแม่ยังไงให้ไปรอด แล้วก็เติบโตไปถึงระดับร้อยล้านนะคะ วันนี้จะมาหาคำตอบเรื่องนี้ให้กับทุกคนค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีทักทายแชร์ไลฟ์นี้ออกไปหัวใจและยิ้มกดได้กดเลยนะคะ ถ้าเราเพิ่งเคยเจอกันมาดามฟินนี่เป็นกูรูที่เอามันนี่นะคะ ชอบพูดชอบคุยชอบเขียนเกี่ยวกับเรื่องเงินงานชีวิต อยากให้คนที่ติดตามกันเป็นคนที่หาเงินง่ายใช้เงินเป็นเก็บเงินเก่ง แล้วก็มีความสุขค่ะ วันนี้เราคุยกันเรื่องของธุรกิจครอบครัวนะคะ การสานต่อจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ แล้วก็ถ้าคุณมีกิจการอยู่แล้วอยากจะขยายให้ไปแตะหลักร้อยล้าน วันนี้นะคะ ผู้ชายที่อยู่ข้างๆดิฉันนี้นะคะ จะมาให้คำตอบกับพวกคุณนะคะ แนะนำสั้นๆก่อนนะ คนนี้นะคะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นสมัยอยู่มหาวิทยาลัยนะคะ เรียนบัญชีธรรมศาสตร์ด้วยกันนะคะ ต้องรู้รหัสไหมคะ ถ้ารู้ก็จะรู้อายุเลยนะคะ เราเข้ารุ่นเดียวกันเมื่อปี 2539 นะคะ แล้วก็โต๊ะกลุ่มอยู่ติดกัน จนมาถึงวันเนี้ยมันก็ 20 กว่าปีแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะถามคุณหนุ่ม อยากให้คุณหนุ่มแนะนำตัวเองก่อนนะคะ อยากจะให้แบ่งปันประสบการณ์ให้กับคนทางบ้านว่าการมาสานต่อธุรกิจของครอบครัวแล้วขยายมันให้โตขนาดนี้เนี่ย ทำยังไง ขอแนะนำตัวเองสั้นๆ แล้วก็ว่าที่นี่ทำอะไร อ่ะ นะ เริ่มต้นตรงนี้ก่อนง่ายๆถือเองถือเอง
ต้องถือมาเองนะ <laughs> ก็ผมหนุ่มนะครับ ก็ขอบคุณมาดามฟินนี่วันนี้ให้เกียรติมาไลฟ์สดนะครับ ก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนธรรมศาสตร์ใช่ไหมครับ แล้วก็เรียนอยู่คณะบัญชีของผมจะเรียนบริหารการตลาด แล้วก็ จบมาเนี่ยก็ไปอยู่ปูนซีเมนต์ไทย
อ่า
ปีหนึ่งก็ไปเรียนรู้ งานนะครับป้าบอกว่าให้ไป ทำงานข้างนอกก่อนเนี่ยครับ ก็อยู่ได้ประมาณปีหนึ่ง ก็โชคดีว่าปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยเขาก็ให้เราไปรับผิดชอบดูแล dealer ภาคเหนือ
อื
dealer ก็คือเป็นร้านขายวัสดุก่อสร้างอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
ม
แล้วเราก็ไปเห็น dealer ภาคเหนือที่เราได้รับผิดชอบดูแลเนี่ยเขามีพัฒนาการที่ไปไกลกว่าร้านค้าสีอย่างที่รุ่นพ่อผมทำอยู่ในปัจจุบัน หรือร้านค้าสีในกรุงเทพ ก็ตามนะครับ แล้วเราก็เห็นว่าเขาเป็นรุ่น2รุ่น3ที่มาดูแล อยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าในกรุงเทพเนี่ยร้านสีเนี่ยส่วนใหญ่ยังเป็นรุ่นหนึ่งอยู่เลย
อืม ค่ะ
มันเลยทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันมีโอกาสอยู่ แล้วก็ประกอบกับป๊าบอกว่าทำงานปีหนึ่งพอละ
โอเคเป็นลูกจ้างเขาปีหนึ่งพอละ
พอละ <laughs> พอละก็ลองออกมาลองเรียนรู้ดูนะครับแล้วนั้นก็เลยออกมาแล้วก็มาฝึกงานอยู่กับป๊าประมาณสัก
อืม
ครึ่งปี
อืม
แล้วก็โชคดีว่าผมอาจจะมี เพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งที่ดีนะครับ ก็คือคุณหมีนะครับ ก็ โดนผมหลอกมา <laughs> ร่วมกัน <laughs> ร่วมกันก็เลยเหมือนกับว่ามีเพื่อนละคราวนี้ก็ไปง่ายหน่อยก็เลยออกมาได้จากปูนซีเมนต์ไทยออกมาสัก6 เดือนแล้วก็มาเปิดร้านสี
อืม
นะครับก็หลังจากนั้นก็ถึงวันนี้ก็ล้มลุกคลุกคลานผ่านวิกฤตหลายอย่างเสื้อเหลืองเสื้อแดง
อืม
น้ำท่วมใหญ่จนโคโรนาไวรัสก็ทุกวันนี้ก็ปีที่18 ก็มาได้18ปีจากพนักงานมีกันแค่2คนเพิ่มเป็น10คนเพิ่มมาเป็น
ปีที่เท่าไหร่นะ
6-70 คนแบบปัจจุบันนี้นะครับก็
อืม
คิดว่า พยายามบริหารงานให้เป็นทีมงานที่เหมือนครอบครัวเดียวกันให้สนุกแล้วก็ได้ประโยชน์อะไรจากการมาทำงานที่นี่กลับไปก็โอเคประมาณนี้ครับ
อ่า อืม ค่ะ ก็แนะนำตัวไปยาวทีเดียวนะคะ ลืมบอกว่าเราอยู่ที่ร้าน Home Paint Outlet นะคะ เป็นศูนย์สีราคาขายส่ง ซึ่งก็คืออย่างที่คุณหนุ่มบอกให้ฟังว่า ร้านสีเนี่ยทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้ว แล้วก็ส่วนตัวคุณหนุ่มเองหลังจากไปหาประสบการณ์ในฐานะลูกจ้าง 1 ปีนะคะ แล้วก็มาเรียนรู้งานจากคุณพ่ออีก 1 ปี แล้วก็เลยมาขยายมาเปิดเป็น Home Paint จากวันนั้นถึงวันนี้นะคะ 18 ปีแล้ว ดังนั้นมาดามไม่ได้มาสัมภาษณ์เขาในฐานะมือใหม่นะคะ ธุรกิจที่อยู่รอดมาได้ถึง 18 ปีผ่านหลาย ๆ ปัญหามาได้ก็ไม่ธรรมดา ใน <laughs> ถูกไหมล่ะ เพราะว่าธุรกิจส่วนใหญ่หลาย ๆ ที่อ่ะแบบไม่เกิน 5 ปีก็ไปแล้วนะคะ ดังนั้นวันนี้ก็เลยได้โอกาสดีแวะมาที่เนี่ย ก็เลยอยากจะสัมภาษณ์คุณหนุ่มว่า อันคำถามแรกนะ
ครับ
หลาย ๆ คนเขาก็จะแบบว่าทำงานกับพ่อแม่อะไรเงี้ย ทำงานธุรกิจครอบครัว
อืม
เราเจอปัญหาอะไรบ้างไหมในการทำธุรกิจกับ
อืม
พ่ออย่างเงี้ยที่มันเป็น challenge เป็นความท้าทาย ทางบ้านมีคำถามอะไรถามมาได้เลยนะคะ แล้วก็แชร์ไลฟ์นี้ไปเถอะเพราะว่าจะเป็นประโยชน์ใครแชร์ขอให้ ทำธุรกิจแล้วไปถึง100 ล้านนะคะอ่ะ มีไหมทำงานกับพ่อเป็นไงบ้าง
ก็ ผมอาจจะโชคดีว่าเป็นลูกคนโตแล้ว คุณพ่อเนี่ยก็เป็นลักษณะว่า concept ของคุณพ่อคือ โตแล้วแตกแตกแล้วโตแปลว่าจริงๆคือผมมีพี่น้อง4คนคือ
อืม
concept ของคุณพ่อที่เขาคิดไว้ก็คือว่าไม่ได้ต้องการให้มาสานต่อของเขาโดยตรงแต่ว่าเอาของเขาเนี่ยไปต่อยอดเอาเอง
ค่ะ
ก็เลยทำให้การทำงานกับคุณพ่อเนี่ยค่อนข้างง่ายแล้วก็เหมือนกลายเป็นว่าแทนที่ต้องอยู่ในกรงสีเดียวกันกลายว่าป๊าบอกออกไปทำของตัวเองเลยไปล้มลุกคลุกคลานมีอะไร
อืม
ปรึกษาตลอด24ชั่วโมง นั่นคือช่วงแรกก็เลย
เออ
ถือว่าแล้วก็ได้คุณพ่อเป็น backup ในหลายๆอย่างเพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่คุณพ่อก็ทำมา
อืม
20กว่าปีอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็คือคุณพ่อก็มีประสบการณ์ที่จะมาแบ่งปันแล้วก็เป็น backup support เรา
ครับ ครับ อืมแล้วก็อาจจะ ร้านของคุณพ่อนี่เป็นตึกแถวแล้วเราก็นอนอยู่ข้างบน
อืม
ดังนั้นมัน คุณพ่อไม่เคยสอนอะไรเลยแต่ว่าทำให้ดูตลอดเวลา มันก็เลยเกิดการออสโมซิส
อืม
ด้วยสายตาด้วยคำพูดที่เรา เดินเข้าเดินออกร้านเนี่ยทุกตลอดเวลาประมาณเนี้ยครับก็เป็นโชคดีของเขาเรียกอาคารพาณิชย์เนาะหรือถ้าเกิดออฟฟิศกับบ้านอยู่ที่เดียวกันก็ถือว่าตรงนี้เป็นข้อดีมากๆ
อืม แล้วตอนนั้นที่คุณพ่อทำเนี่ยมีกี่สาขา
คุณพ่อเนี่ยเขาจะขายส่งขายโปรเจกต์แล้วก็ขายปลีกหน้าร้าน
อืม
แล้วมีสาขาเดียว
อืม
ส่วนของผมเนี่ยก็มีเริ่มต้นสาขาเดียวแล้วก็มั่วไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่เราคิดว่า ทีมงานเนี่ย คนเก่งที่อยู่กับเราเนี่ย ถ้าเราไม่ขยายธุรกิจให้โตคนเก่งก็ไม่อยู่กับเรานาน
อ
อันืนั้น
ม
ต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้โตได้เพราะว่า อยากให้ลูกน้องรวย <laughs> ถูกไหมถูกใจลูกน้องไหม <laughs> จริงๆเพราะว่าผมเชื่อว่าคนเก่งเนี่ย เขาต้องมีเวทีเขาต้องมีเวทีประมาณนี้ถ้าเราอยากแต่ถ้าเกิดองค์กรไหนเนี่ยไม่มีคนเก่งไม่มีเวทีให้
อืมอืม
ธุรกิจมันไม่โตอ่ะ
อืม
คิดว่านะส่วนตัวคิดแล้วเราก็พยายาม
อืม
ยอดขายที่ได้มา ก็ ยอดยิ่งโตยิ่งต้องให้ทีมงานเยอะเนี่ยก็คือความคิดแบบนี้
อื
นะครับ
ม
ลองดูนะฮะ
แล้วจริงๆก็คือว่า ทำยังไงถึงแบบว่า เติบโตได้เพราะแจ้งให้ทราบนิดนึงว่าที่นี่นะคะอาจจะนึกไม่ออกว่าใหญ่โตขนาดไหน ขออนุญาต อาเฮียนะคะแพนกล้องไปดูข้างนอกตรงร้านนิดนึงนะเนี่ยคือความใหญ่โตของหนึ่งสาขานะคะก็จะมีสต็อกนะคะมีสีมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับสีมีเครื่องผสมสีนะคะดูบริเวณร้านรอบๆนี่คือสาขาบางใหญ่นะคะพนักงานยิ้มแย้มมีความสุขนะคะ เอออยากรู้ว่าตั้งแต่หนึ่งสาขาจนมาเป็นแบบ7สาขาเนี่ย มันทำยังไงอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จที่ทำให้มันสามารถ แตกหน่อ ออกดอกออกผลได้ขนาดเนี้ยมันมีเคล็ดลับความสำเร็จอะไรนอกจากที่ว่าเราโตเพราะว่าเราอยากให้ลูกน้องอะโตแล้วก็รวยไปด้วยกัน
ก็อีกเรื่องอื่นๆก็คงจะเป็นแนวทางการขายของเรานะครับก็คือ
อืม
ธุรกิจเราเป็นเหมือนซื้อมาขายไปนะครับแล้วก็กลุ่มเป้าหมายหลักก็เป็นกลุ่มช่างนะครับ
ค่ะ
ร้านเราโชคดีว่าเราเปิดในช่วงที่เศรษฐกิจดี ประมาณสักยุคประมาณ254กลางๆถึง2550ประมาณนี้เป็นช่วงที่เศรษฐกิจดี
อืม
มากๆนะครับตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่า ธุรกิจเรามันของจริงหรือเปล่าเพราะว่าของไม่จริงก็โตได้
อืม
ทีนี้พอถึงจุดที่เรามีประมาณ 2-4 สาขาแล้วเราก็เจอเศรษฐกิจไม่ดีคราวนี้เรารู้แล้วว่าของเราเนี่ยเป็นของจริงประมาณสัก 60%
อื
นะพอเศรษฐกิจไม่ดีแล้วยอดขายเราสะดุดแปลว่าเอ้ย
ม
อาจจะต้องปรับเปลี่ยนอะไร นะครับก็ตอนหลังเราก็เลยมีการปรับรูปแบบเราก็ใช้
ค่ะ
concept ที่ว่า กำไรน้อยคือกำไรมาก
อืมเป็นยังไงอ่ะ
กำไรมากคือกำไรน้อย
อืม
คือ concept ที่เราใช้กับธุรกิจเราแล้วก็
ค่ะ
ให้ลูกค้าได้รับรู้กำไรน้อยคือกำไรมากคือ ยิ่งเรากำไรน้อยแต่เรายิ่งจะขายได้นาน ยิ่งลูกค้าจะรู้ว่าเราถูกแล้วก็จะมาซื้อกับเรา ซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับในขณะที่ถ้าเรามอง concept ที่ว่ากำไรมาก เนี่ยสุดท้ายมันคือกำไรน้อยพอเมื่อลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยถึงวันหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเรา แพงนี่ เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายอย่างที่บอกคือช่างสีคือ ต้นทุนของเขาถ้าเขารู้สึกว่าเขาซื้อแพง เรามาผิดทาง
อืม
อันนั้นอย่างที่บอกครับจริงๆคือขายของอะไรเนี่ย กำไรมากคือกำไรน้อยกำไรน้อยคือกำไรมากนี่คือของคือเรื่องจริงคือเรื่องจริงเสมอครับยกเว้นว่าเราเป็น
ค่ะ
monopoly ของตลาดก็อาจจะคิดอีกแบบหนึ่งได้
Monopoly แปลว่าอะไรแปลให้คุณผู้ฟังฟัง
ผูกขาดตลาดคือเรามีเราเจ้าเดียวอย่างเงี้ย ได้ตั้งราคาแพงได้แต่ถ้าเกิดของเราเป็นธุรกิจบริการธุรกิจขายของซื้อมาขายไปเนี่ย
อืม
จะหวังกำไรมาก กับลูกค้ามากๆเนี่ย ไม่มีทางเป็นไปได้ไม่มีทางเป็นไปได้ ครับก็คือเป็น
อืม
concept ที่ 3-4 ปีหลังเรายอดถึง กระโดดขึ้นมาเยอะแล้วก็ช่วงหลังนี่เราให้ความสำคัญกับทีมงาน ในการพัฒนาทีมงานศักยภาพทีมงานค่อนข้างเยอะแล้วก็พอเราเริ่มให้ความสำคัญตรงนี้เราเริ่มมีเวทีให้เขาได้ทดลองทำนู่นทำนี่ปรากฏว่าทีมงานแต่ละคนก็มีจุดแข็งที่แข็งเอามากๆดังนั้นพอเราสนับสนุนไปที่จุดแข็งของแต่ละคน
อืม
คนนี้ขายโปรเจกต์เก่งคนนี้ขายช่างเก่งคนนี้ขายรายย่อยเก่งไปทางนั้น
อืม
แล้วพอทุกคนมีเวทีที่ได้แสดงจุดแข็งธุรกิจมันจะโตไปของมันเอง
อ่า
แต่ถ้าเกิดเราให้เขาไปทำในสิ่งที่เป็นจุดอ่อน อันนี้มันจะเห็นผลช้ามากเห็นผลช้ามากในเศรษฐกิจแบบนี้อะไรที่ได้ผลเร็วทำก่อนน่าจะดีกว่าอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ เพราะงั้นก็คือเหมือนกับใช้งานให้ถูกกับคนว่าคนนี้เก่งด้านนี้ก็คือใช้ตรงนี้แล้วก็
ใช่ใช่
ตอนเนี้ยที่โฮมเพนี่ก็ปรับตัว มาขยายธุรกิจผ่านช่องทางออนไลน์ด้วยอะไรทำให้รู้สึกว่าเออมันถึงเวลาที่ต้องทำต้องจริงจังละ
ครับก็อาจจะเหมือนที่มาดามฟินนี่เคยมา train ที่บริษัทนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยพฤติกรรมของคนก็อย่างที่เราก็เห็นพวกเราเองอยู่แล้วเนี่ยคือดูมือถือกันวันหนึ่งเนี่ยคนเราเฉลี่ย
อืม ค่ะ
4-5 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมง
จริง
ดังนั้น เราจะยังไงให้เราไปอยู่ในนั้นให้เขาเห็นมันเลยเป็นที่มาเราทีมการตลาดเราก็ พัฒนาเว็บไซต์แล้วก็เข้าไปอยู่ใน Google เข้าไปอยู่ใน Google Search Google Map
อืม
เข้าไปอยู่ใน Facebook
อืม
เข้าไปอยู่ใน Line Ad ให้ลูกค้าอย่างน้อยเขา เจอเราในนั้นเพื่อให้เรา
ค่ะ
remind แบรนด์เราได้ก็เลยเป็นที่มาครับ
รวมถึงแค่แบบอย่างง่ายๆอย่างเรื่องของการปักหมุดด้วยใช่ไหมเห็นตอนนั้นเล่าให้ฟังอืม
ใช่ใช่ปักหมุดสำหรับธุรกิจ Retail เนี่ยสำคัญมากๆครับ
อืมเขาก็จะมีลูกค้าที่เขา search หาแถวนั้น
ใช่แล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่เท่าไหร่ด้วย
อื
ครับ
มนะคะโอเค เนี่ยค่ะก็คือเลยอยากมาสัมภาษณ์คุณหนุ่มสั้นๆเกี่ยวกับว่าทำยังไงในการที่จะแบบสานต่อธุรกิจครอบครัวแล้วขยายมันให้มันโตนะคะจนรายได้ไปแตะ ระดับหลักร้อยล้าน อีกอันนึงที่อยากจะให้ฝากแล้วก็ทิ้งท้ายคือว่าที่เนี่ยเป็น dealer อันดับหนึ่ง
ครับ
ของสี TOA ในประเทศไทยนะคะตำแหน่งนี้ก็ไม่ได้มาแบบเล่นๆทำยังไงเราถึงเป็นคู่ค้ากับสียักษ์ใหญ่อย่าง TOA แล้วแบบคว้าอันดับหนึ่งมาได้มีเคล็ดลับอะไรไหมคะ
ก็ต้องบอกว่า สี TOA ก็เป็นสีที่เป็นแบรนด์คุณภาพอันดับหนึ่งของประเทศไทยอยู่แล้ว แล้วก็ เป็นสีที่มีขายครบทุกสินค้าครบทุกประเภท แล้วพอก็มีนโยบายว่าอยากจะขยายผลิตภัณฑ์ใหม่ อยากจะเพิ่ม Product Line ตัวนั้นตัวนี้ หรือว่าเพิ่มกิจกรรมตรงนั้นตรงนี้พอดีว่าโชคดีว่าทีมงานของเราค่อนข้างพร้อมในการที่จะไปร่วมในแต่ละกิจกรรมในแต่ละโปรเจกต์หรือในการที่เอาสินค้าใหม่ๆของเขาซึ่งเป็นสินค้าคุณภาพเนี่ย
ค่ะ
มาขายผ่านช่องทางเรา ก็เลยกลายเป็นว่าพอเขา มี budget หรือว่ามีแนวทางมาตรงนั้นเนี่ยเราพร้อมรับตรงนั้นได้เต็มๆมันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็สามารถโตได้ก้าวกระโดดไปในตรงจุดนั้นอีกอย่างหนึ่งคือ
อื ม
โชคดีว่าทีมงานของ Home Paint เนี่ย เป็นทีมงานที่ ยังไงดีล่ะครับ เต็มที่หรือว่าศักยภาพสูง นะครับซึ่งแต่จริงๆแต่ก่อนไม่ขนาดนี้นะตั้งแต่อาจจะเพราะว่าถูกผมหลอกไปวิ่งอ่ะ นะก็เลยรู้สึกว่าชินกับการที่จะต้องทำให้ถึงเส้นชัย
อ
ต้องทำให้ได้
ืม อันนี้ช่วยได้ใช่ไหมคุณโจ
ช่วยได้แล้วมันสร้าง mindset บางอย่างที่ คือต้องบอกว่า 3-4 ปีก่อน 4-5 ปีก่อนเนี่ยเจอน้ำท่วมเสื้อเหลืองเสื้อแดงเนี่ยมันทำให้การตั้งเป้าของแต่ละธุรกิจในแต่ละเดือนเนี่ยถึงบ้างไม่ถึงบ้าง
อืม
ซึ่งพอถึงบ้างไม่ถึงบ้างเนี่ยมันเหมือนกับภูเขาน้ำแข็งแล้วข้างใต้มันจะบอกเราว่าโอ้มันมีอะไรที่ทำให้เราเคยชินกับการที่ทำไม่ถึงทำไม่ได้
อืม
แต่ถ้าคุณไปวิ่ง วันนี้คุณตั้งเป้าวิ่ง2โลก็ได้
ค่ะ
คุณทำถึง2โลเนี่ยมันคอยสร้างบางอย่างให้คุณรู้สึกว่าชินกับการทำได้ชินกับการทำถึงแล้วรู้สึกสนุกไปกับมันอัตโนมัติอันนั้นก็เลยสรุปว่าผมหลอกไปวิ่งก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยเหมือนกับว่าสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดี
อืม อืม
ได้
อืม
อัตโนมัติประมาณนี้ครับแล้วก็โชคดีอย่างนึงคือน้องๆก็กล้าที่จะทดลองทำอะไรใหม่ๆกล้าล้มกล้าลุกกล้าผิดกล้าพลาดแล้วมันก็เลยทำให้เราต่อยอดมันได้อะไรประมาณนี้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ครับพูดยาว
มีคำถามค่ะบางธุรกิจได้รับผลกระทบกับโควิดในตอนนี้นะคะเราจะรับมือมันยังไงดีคะคำถามจากคุณณภัทร
โอ้ โควิด -19 เนาะ ก็ต้อง ยอมรับว่าโควิด -19 เนี่ยมันรุนแรงมากแล้ว เราก็ยังไม่แน่ใจว่ามันมาถึงจุดที่พีคหรือยังซึ่งมีแนวโน้มว่ายัง อันนั้นตรงจุดเนี้ยผมอยากจะฝากไว้อย่างนี้ว่า ในการทำธุรกิจหรือการใช้ชีวิตมันแบ่งการกิจกรรมเนี่ยเป็น2อย่างคือ1ทำสิ่งที่เราควบคุมได้กับ 2คือทำสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ยยังไง
ค่ะ
ยังไงเราก็ควบคุมมันไม่ได้จะไปปวดหัวตัวร้อนกับมันมากเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์การเสพข่าวสารต่างๆนานาในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ย
อืม
ก็คงต้องเสพแต่เราก็ต้องคัดกรองแต่ในส่วนของสิ่งที่เราควบคุมได้เนี่ยคือสิ่งที่เราทำประจำวันเนี่ย เราก็ต้องมีความสุขกับมันได้ไม่ประมาทกับมันได้แล้วก็ประคองตัวเองให้อยู่ในจุดที่เราไม่ไปเป็นอันตรายกับใครก็คิดว่าพอในส่วนของการทำธุรกิจก็คิดว่า
อืม ค่ะ
ถ้าธุรกิจของคุณโดน ผลกระทบเต็มๆแบบธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจการเดินทางเนี่ยก็ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วง ตั้งหลักช่วงคิดช่วงดู
ค่ะ
Netflix เพื่อคลายเครียดอะไรอย่างนี้นะแต่ถ้าธุรกิจคุณโดนทางอ้อม เช่นธุรกิจก่อสร้างธุรกิจอาหารก็
อืม
เราก็ต้องปรับตัวตามลูกค้าเพราะตอนนี้มันไม่มี
ค่ะ
พีคในพีคยังไม่ถึงอ่ะผมคิดว่านะ
ไปได้อีกเหรอคะ
ดังนั้นพูดไปเดี๋ยวจิตตกเนาะ <laughs> ก็เราจิตตกขึ้นทุกวันนะจิตตกขึ้นทุกวันดังนั้นก็ออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพอมีเวลาอยู่กับครอบครัวจัดบ้าน
อืม
คอนโดมาริเอะใช่ไหมจัดบ้านนะครับแล้วก็ รีแลกซ์ครับ
โอเคค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็เอามาฝากค่ะได้มีโอกาสผ่านมาที่นี่นะคะก็เลยนึกถึงลูกเพจเราน่าจะหลายๆคนอยากมีธุรกิจหลายๆคนมีธุรกิจก็อยากจะไปให้ถึง100 ล้านนะคะแล้วก็หลายๆคนก็ทำงานกับครอบครัว คุณหนุ่มก็เป็นตัวแทนที่สามารถพูดได้ในเรื่องที่ว่ามาทั้งหมดวันนี้มาดามก็เลยแวะมาคุยกับเขานะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหนุ่มมากๆเลยที่ให้สัมภาษณ์พิเศษนะคะที่ Home Paint Outlet ใครอยากได้สีใครมีปัญหาเรื่องสีอะไรก็มาปรึกษาที่ Home Paint ได้ทั้ง7สาขาเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกหัวใจและยิ้มคอมเมนต์และการแชร์ใครยังไม่ได้แชร์แชร์ให้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวไว้กลับมาพบกับไลฟ์ที่เพจมาดามฟินนี่ใหม่จะมีอะไรดีๆมาให้ที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินงานชีวิตธุรกิจแบบนี้เรื่อยๆนะคะเพราะว่ามาดามฟินนี่อยากให้คุณเป็นคนที่หาเงินง่ายใช้เงินเป็นเก็บเงินเก่งแล้วก็มีความสุขวันนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้สั้นๆนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปได้นะคะขอบคุณคุณหนุ่มอีกครั้งนะคะแล้วก็สวัสดีทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ